ชมบทบาท จากนางเอกเมตาสลีกันต่อครับพี่น้อง
ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ตอนนี้ได้เวลาพักผ่อนสักที พรุ่งนี้เช้าแพรจะได้รีบตื่นมาทำงานอีก นอนดีกว่า
คนที่มาถึงก่อนมาแบบไม่ให้ใครรู้เคยเห็น แม้แต่คนดู ถ้าเห็นแล้วก็ถึงเลยครับ มาแล้วครับ คุณเล็ก หรือว่าพระเอกศรราม และแล้ว
ช่วยด้วย เอ้ย คุณเล็ก ตายแล้ว เออคุณเล็กเข้ามาได้ยังไงเนี่ยคะ
ไม่ต้องตกใจนะแพรว
คุณเล็กมีอะไรหรือเปล่า ทำไมทำแบบนี้ยังไงล่ะคะเนี่ย
ถ้าพี่ไม่มาหาแพรว พี่คงนอนไม่หลับแน่ๆ แพรวรู้ไหม ตลอดเวลาที่พี่
คุณเล็ก
ไปเรียนเพลงดาบเพลงทวน พี่คิดถึงแต่แพรวนะ ไม่มีสมาธิที่จะเรียนเลย
คุณเล็ก คุณเล็กพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ายังไงล่ะเหรอ กลับมาครั้งนี้นะ แพรวโตเป็นสาวขึ้นเยอะเลย และที่สำคัญ สวยมากๆด้วยนะ
คุณเล็กคะ คุณเล็กน่าจะมาชื่นชอบแพรว คุณเล็กรู้หรือเปล่าคะ ถ้าหากว่าคุณเล็กอะรักแพรว แล้วคุณลุงคุณป้า เขาจะยอมรับในตัวแพรวได้หรอคะ แพรวเป็นแค่สาวใช้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณเล็กไม่รังเกียจแพรวหรอคะ
แพรว แพรวรู้หรือเปล่า ว่าพี่เนี่ย ทุ่มเทกับการเรียนมากแค่ไหน เพื่อที่จะให้ได้ตำแหน่งแม่ทัพมาครอบครอง และวันนี้ที่พี่กลับมาบ้าน พี่มีตำแหน่งแม่ทัพ มาเป็นของขวัญ ให้กับคุณพ่อและคุณแม่ และถ้าหากว่า พี่เนี่ย จะมีอย่างอื่น มากกว่าตำแหน่งแม่ทัพ พี่คิดว่า คุณพ่อกับคุณแม่ คงจะไม่ว่าพี่
แต่ว่า คุณเล็กเนี่ยเก่งขนาดนี้ ทำไมคุณเล็ก ไม่ไปหาผู้หญิงที่ดีกว่าแพรวล่ะคะ
แพรว แพรวอย่าด้อยค่าตัวเองแบบนี้